เมืองคิม
ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ
บ่ทันได้มีโดมเนี่ย
จับตาดูโชว์นี้ให้ดีนะครับจับตาดูโชว์นี้ให้ดี
แต่มองตรงนี้ เป็นไร่นา เป็นทุ่งนา พอสงกรานต์นี่ พาผม มาซื้อตรงนี้เราอยากได้ จู้ ลูก สถานที่ตรงนี้ ถูกซื้อไว้ถ้าเฮ็ดโดม
จับตาดู จับตาดูโชว์นี้ให้ดีนะครับ
เฮ็ดเป็น อาณาจักรใหญ่ๆเลย
เป็นโชว์ที่
อ่า
พิเศษมาก
แม่นแม่ที่บอกว่าถ้าเจ้าอยากขาย ซื้อเอาลูก มันแม่นบ่พอเงินมันคือว่าหลายปานใด ก็เลยตัดสินใจซื้อภายในแปดแสนบาทครับเนื้อที่หาอะไรที่แรกอยู่ตรงนี้ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปครับก็สิเห็นว่า ในคลิปแล้วก็มาถมที่ว่าเนี่ยถมที่แล้วก็ลงโจก็ว่าโอ้สาธุอนาคตตรงนี้เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ลูกหลานก็สิขอใส่สถานที่ตรงนี้เฮ็ดเป็นสถานที่ศูนย์วัฒนธรรมเด้ล่านเพื่อนเออศูนย์วัฒนธรรมล่านเพื่อนให้ลูกเต้าได้สร้างงานสร้างอาชีพอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นมากับถมที่ปึ๊บแล้วมาสร้างบ้าน สร้างโดม สถานที่ตรงนี้นี่โดมตรงนี้นี่พอสงกรานต์ได้ เริ่มกันได้ตอกเสาเข็มเลย เรามาเฝ้าเอา เรามาเห็นเอาเรามาเพี้ยนเอา จนตรงนี้สำเร็จสร้างเสร็จแล้ว เราวันหนึ่งพ่อผมได้ลูกหมอนอนเสีย ล้มป่วย ด้วยเชื้อแบคทีเรียครับที่เกิดมาจากฝุ่นตรงนี้เกิดจากตรงเหล้าที่คุกคีอยู่กับสาร อยู่กับดินน้ำลมไฟกับฝุ่นตรงนี้ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือน หลังจากนั้นมาบ่ได้ออกมาเลยครับ จบชีวิตโดยโรคร้าย เหลือไว้แต่ ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าพอผมมองเห็นความสำเร็จของผม สี่สิบเอ็ดปีในการต่อสู้ค่อนเครื่องชีวิตของคนเลย ในการลงทุนคุ้มค่า กลัวสีมหอนตัวนี้ สายเลือดของพอ ดี เอ็น เอ ของพอ ยังสูบฉีดอยู่ในหัวใจดีทุกลมหายใจครับ
จับตาดูโชว์นี้ให้ดีครับ
คิดฮอดพอทุกร้อนน้ำครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ตกสู่ต่ำแต่เศร้าหอดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสาสู่แดดสู่ เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง ขอขีดเส้นทางให้หมู่ บ่มีคำว่าผู้ ลบ คุณค่านาที จนฮอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพบรวมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอจากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนฮอดจุดหมาย แต่น้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกจู ผู้เป็นผู้ยา หวังลูกบ่ลำบาก ให้โลกที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู สิ่งที่ลูก สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ ของพ่อฝังอยู่ใน ดีเอ็น เอ พ่อครับ ผมหวังพอ ที่อยู่ทั้งฝ่า คงมองเห็นความสำเร็จของผม ผมคิดฮอดพ่อครับ สู่ต่อให้พอวันนี้ครับ จังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอจากพ่อ ส่งต่อมาให้ ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่ จนพ่อจุดมา แอบน้องบอกให้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ที่โลกที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเห็นพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่นั้น ดีเอ็น เอ เป็นจังไดครับพ่อ ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อเนาะ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อ มาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนฮอดจุดหมาย แอบน้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ อยู่ มาหอดเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ น้ำตาข้อ ว่าเป็นพ่อออก
น้ำตาคลอ
สายเลือดนักสู้
คอยว่าตัว
ผู้บ่ยอมแพ้ในต้นทุนต่ำครับแต่เศร้าหอดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบายครับผมเล่าแต่สิมาตะลอนตะลอนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นำมื้อนี้ล่ะเมืองงานให้ลูกเด้เพราะว่าลูกชายไปงานเด้ลูกๆก็ต้องไปงาน
ขนลุกได้ว่าบ่ท่านร้องบ่มีฝนบ่มีลม ไอ้ร้องขึ้นจังได๋จังลมบุมมาฝนลง
เราอยู่นี่เนาะ ดินอยู่นี่ หม่องที่เราฝันหม่องที่เราอยากได้
ในทุกยาวยางพอขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าทุกข์ ล้มลงคุกคานนั่นปีบ่มีคำว่าฟุกก็คือลงมือทำ
ใช่
ด้วยการลงมือทำอดตาหลับทับตานอน ทุกคำเพลงนี้มีความหมายมาก
ครับ
ผมซื้อออกไป เพราะในเพลงนี้ทุกคำเป็นเพลงที่ผมสร้างแล้วก็ทั้งทำนองแล้วก็ตรวจท่านมาจากได้แบบนี้แบบนี้ขอบคุณอาจารย์ณรงค์ศรีแก้วด้วยนะครับคุณ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์อันมาลงด้วยครับที่ทำดนตรี
เบื้องอีหลีเบื้องแท้ๆวันที่ยี่สิบสี่พี่น้องสิได้เห็นเรื่องราวต่าง
ยังอินมาเศร้าเลยผม
ๆอันนี้แค่เ
คือว่าเพลงเมื่อกี้เป็นตัวแทนให้สำหรับคนที่บ่มีพอแล้วกัน
ครับผม
บ่เป็นเพลงแข่งเฉพาะผมเท่านั้น ครับ
ทุกคนผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ทุกๆคนที่มีพอเป็นฮีโร่
เออ ครับ
ฮีโร่นี่เป็นมากกว่าไอดอลนะครับฮีโร่ก็คือสุดยอดเลย
แม่
นะครับฮีโร่เนี่ยพระเอกของหัวใจเนี่ย
พอนี่คือเป็นผู้สั่งผู้ก่อ
พ่อเนี่ยเป็นพ่อเป็นหมอเป็นผู้
ครับ
มีแล้วกัน
และก็ฉายาที่ มีให้คุณพ่อตั้งแต่ไหนมาว่ามีผู้ใดเห็นผู้ใดคือผู้ใดทำครับ
คนจนผู้ยิ่งใหญ่ ผมก็ยังไม่คิดว่าผมมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ทุกวันนี้
เราก็เคยบอกว่าเราบ่มีเงิน
ครับ
คันบ่มี เราก็บอกว่าบ่มี
แล้วโชว์นี้
แต่ว่าถ้ามี กินยังไปแต่ยังไป นี่เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่อีหลีพี่น้องนะครับ
แล้วโชว์นี้ยังมีอะไรเพิ่มเติมอีก
ใช่ครับ
เดี๋ยววันปิดวง
เซอร์ไพรส์
ยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีอุปกรณ์พ็อปอะไรต่างๆอีกด้วย
ยังยัง เป็นโชว์ที่แปลกใหม่
ครับสำหรับคลิป
นี่คือการ
ว่าท่านมี
นี้ครับก็ฝากพี่น้อง
ซ้อม
ฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มสื่อมาสักวัน
ไว้เพียงส่ำนี้นะก่อนนะครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official นะครับผมขอบคุณมากคร
เมื่อกี้นี่ พี่น้องก็อยากัจบก็อยากหนีได้เลย
บ
เอาเอาไว้